สวัสดีครับวันนี้เรามาไทยวัสดุเรามาดูไทยวัสดุที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่บางนา นะครับ เดิมทีนะครับหลายปีที่แล้วนะผมมานะไม่มีความสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างนี้เลยครับอาทิเช่นนะครับที่ล้างรถจอดรถนะครับร้านอาหาร ข้างๆนะครับ แล้วก็ ร้านอาหารอื่นๆมากมายนะครับคือเราเคยมาไทยวัสดุแล้วแต่ว่า เราไม่สามารถทานข้าวได้นะครับเราต้องออกไปทานด้านนอกเพราะไม่มีร้านอาหารเลย สุดท้ายนะครับเขาก็ทำร้านอาหารได้อย่างดีขึ้นไปเถอะ ขึ้นเนี้ยดีกว่า ถอน นะครับ นี่ครับไทยวัสดุนะครับ โออามากนะครับ ที่จอดรถก็กว้างขวางกว้างขวางมากเป็นที่ที่จอดรถที่ใหญ่ที่สุด ในย่านบางนาเลยนะครับ ครับผม ด้านในก็จะมีขายของมากมายนะครับเดี๋ยวผมพา เข้าไปดูด้านในนะครับ ร้านขายของร้านอาหารมากมายมาที่เดียวครบนะครับ วันนี้รถเยอะมากรถติดมากนะครับเนื่องจากว่า ผู้คนนะครับเดินทาง มา เมกะบางนาแต่เข้าไม่ได้ครับรถเยอะแล้วก็อาหาร ทานไม่ได้คนเยอะเกินนะครับ เขาก็เลย มาที่นี่กันนะครับรถเยอะมากวันนี้รถเยอะ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ไทยวัสดุนะครับ มี KFC ด้วยมีท็อปด้วยนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาดูไทยวัสดุโฉมใหม่นะครับมี KFC นะครับมาดูลานจอดรถของไทยวัสดุ นะครับกว้างขวางมากนะครับ ซึ่ง หลายปีมาแล้วผมได้มาไทยวัสดุแล้วนะครับว่า ไทยวัสดุเนี่ยไม่มีอาหารกินแล้วก็ที่จอดรถน้อยครับ ดูครับข้างในจะมีท็อปเดี๋ยวดูท็อป ไทยวัสดุมีท็อปด้วยนะครับมีร้านอาหารมากมาย นะครับ เปลี่ยนไป นะครับท็อปก็ใหญ่พอสมควรนะครับ มีของขายมากมายนะครับเหมือนห้างสรรพสินค้าทั่วไปแล้ว มีร้านอาหารนะครับเดิมที ไทยวัสดุจะไม่มีนะครับข้างในจะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างนะมีไม่ว่าเป็นอินทนิน จอห์นสันตำมั่วนะครับ ยังมีหมดเลยนะครับ คือคนเขาหลีกเลี่ยงไป เมกะบางนานะครับก็เฉพาะไทยวัสดุที่นี่มั้งนะครับที่อื่นไม่ค่อยมี นะพวก ขายทองก็มีนะครับ แล้วก็ มีขายอื่นๆนะครับคือไทยวัสดุเขาเปลี่ยนแปลงไปมากตอน3 ปีที่แล้วผมมาที่นี่นะครับไม่มีพวกนี้เลยอาหารการกินแล้วหายากมากนะครับต้องไปกินข้างนอกแต่ปัจจุบันนะครับเขามีร้านค้ามากมายนะครับ แล้วคนเริ่มมาเยอะมากนะครับคนเขาไม่ค่อยไปเมกะรถมันเยอะนะครับ เขาก็จะมาหาอะไรกินเนี่ยนะครับจบที่เดียวเลยนะครับ มาดูพื้นที่ไทยวัสดุนะครับ โอ้โห วันนี้เรามาดูข้างนอกเฉยๆนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของไทยวัสดุคือ ทำห้างให้มันครบวงจรเลยนะครับคนมากินข้าว แล้วก็ซื้อให้หมดเลยนะครับ ผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับคล้ายๆกับห้างทั่วไป มาดูที่จอดรถไทยวัสดุนะครับดูครับ กว้างขวางมากนะครับ ทีนี้ ดูโฮมหรือโฮมโปรควรทำแบบไทยวัสดุนะครับ ก็คือมีที่ ทานข้าวที่จอดรถดูนะครับมีออโต้ ร้านยางทำยางทำความสะอาดนะครับถือว่าไทยวัสดุที่บางนานะครับ ค่อนข้างที่จะ ครบวงจรกว่าไทยวัสดุที่อื่นนะครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับ ที่อื่นแล้วนะครับเราก็ยังมี ไทยวัสดุที่นี่ก็โอเคที่สุดนะครับมีร้านทุกอย่างครบวงจรเลยนะครับ กินข้าวได้เลยจอดรถกว้างนะครับแต่วันนี้เราจะมากินร้านร่มรวยนะครับไทยวัสดุมีที่เดียวนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ครับ ร้านร่มรวย นี่ครับ
ครับผม
จอดรถไกลมาก ว้าวก๋วยเตี๋ยวร่มรวย
ก็บอกว่าจอดตรงนี้ไม่ใช่รถตู้อะ
ก็บอก
แม่บอกพ่อพ่อก็ขับมา
อะไรกินล้มรวย
อันนี้จัมโบ้อันนี้ธรรมดา
ว้าวจัมโบ้ น่ากินนะครับ เนี่ย chicken wing uncle egg and other อะไรเนี่ยเธอ
เต้าหู้ทอด อร่อยอ่ะ
อืม
เอาสายขึ้นมาด้านบน เอาน้ำอะไร กินกับแม่นะ ไม่อร่อย อันนี้อร่อย